สวัสดีค่ะ วันนี้สวนผักใส่ใจบายตาแวว จะพาไปเยี่ยมชมศูนย์เครือข่ายนะคะ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอภาชี ศูนย์เรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ซึ่งเกษตรกรต้นแบบคือนางสาว นางสาวชลิดาสาระสุข เกษตรกรมีการปลูกมะละกอ ปลูกมะเขือ ปลูกแค พืชผักสวนครัว มีถั่วฝักยาวนะคะ เกษตรกรก็ปลูกแล้วก็เก็บขาย มีการทำกิจกรรมหลายอย่างเก็บขายที่บ้านตนเองนะคะ มีการเลี้ยงปลานิล ปลาทับทิม ปลากินพืชอื่นๆนะคะ มีการจับขึ้นมาแปรรูปจำหน่ายเป็นปลาเค็ม ปลาร้า มีการปลูกมะละกอ ส้มตำนะคะ ซึ่งมีพ่อค้าแม่ค้าส้มตำมาซื้อถึงที่ มีการปลูกฟักหอม พริกขี้หนูสวน และพวกโหระพา